ผู้ชนะ10คิดคือหนังสือที่ดีสำหรับหนูที่หนูคิดว่าชอบ ตอนนี้หนูจะ spoil ความรู้สึกที่เรื่อง chapter 1ชัยชนะ ต่อการผัดวันประกันพรุ่ง คืออาการที่ รู้สึกขี้เกียจอยากได้อยากทำอยากไปนู่นไปนี่ แต่การที่ เราสามารถควบคุมความขี้เกียจแล้วอยากได้นั้น มันก็จะค่อยๆหายไปเอง วิธีแต่ละขั้นตอนที่หนังสือเล่มนี้อธิบายนะคะ ขั้นตอนเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นผู้ชนะ ขั้นตอนที่ 1 รู้สึกตัว คือรู้สึกตัวว่าเรากำลังอยากได้ อยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ขี้เกียจ ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาความจริง อยากที่จะเปลี่ยนตัวเอง คือค้นหาความจริงว่าเราตกลงแล้วอยากทำอะไรกันแน่ ขั้นตอนที่ 3 เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด การผัดวันประกันพรุ่งเป็นเพื่อนสนิทของความขี้เกียจ เราอยากจะ เปลี่ยนความคิดคือเราต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน และขั้นตอนที่ 4 ลงมือทำเพื่อเปลี่ยนตัวเองเราคิดแล้วเราจะควรลงมือทำทันทีจะได้สำเร็จเลย วันประกันพรุ่ง อาการผัดผ่อน เดี๋ยวเอา ไว้ก่อนไม่ลืม แต่ยังไม่ทำอยากทำแต่ไม่มีเวลา คือสาเหตุหลักที่ทำให้ชีวิตเราไปไม่ถึงเป้าหมายที่ต้องการ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสรุปเรื่องผู้ชนะ10คิดค่ะ Chapter 1 ชัยชนะต่อการผัดวันประกันพรุ่ง ขั้นตอนเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้เป็นผู้ชนะ ขั้นตอน 1 รู้สึกตัว ขั้นตอนที่ 2 ค้นหาความจริง ขั้นตอนที่ 3 เปลี่ยนความคิด ขั้นตอนที่ 4 ลงมือทำเพื่อเปลี่ยนตัวนี่เราจะมาคุยแต่ละหัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 รู้สึกตัว เราตกเป็นหนึ่งใน คนส่วนมากที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งหรือไม่ คิดแบบนี้เลยว่าที่ผ่านมามีกี่อย่างอยากได้ อยากทำอยากไป อยากอยากอยาก แล้วก็ยังเป็นได้แค่ความอยากหัวข้อที่ 2 ความอยากที่ไม่เคยกลายเป็นจริง มีคุณเพียงคนเดียวที่บังคับและสั่งตัวเองให้ทำทุกอย่าง ข้อที่ 3 เปลี่ยนความคิด การผัดวันประกันพรุ่ง เป็นเพื่อนสนิทของความขี้เกียจสองคนนี้ จะทำงานกันเป็นระบบ ถ้าคุณขี้เกียจการผัดวันประกันพรุ่ง ก็พร้อมจะทำงานทันที ข้อที่ 4 วิธีที่ดีที่สุดคือการสร้างวินัยให้ตัวเอง จะซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างไรบ้าง เมื่อบอกกับตัวเองว่าจะทำอะไรบ้าง ก็ขอให้ลงมือทำทันที ละขั้นตอนทีละตอน สร้างนิสัยการซื่อสัตย์กับตัวเอง สรุปชัยชนะของผัดวันประกันพรุ่งคือการลงมือทำอย่างตั้งใจไม่โกหกตัวเอง จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความยอมรับผิดกับชีวิตตัวเอง แม้ยากในตอนแรกที่จะต้องเอาชนะตัวเองในการฝึกฝนนิสัยแบบนี้ แต่เมื่อทำไปเป็นสักพักก็เริ่มคุ้น เคยกับนิสัยใหม่ แล้วคุณจะลืมคำว่าผัดวันประกันพรุ่งในที่สุด